อ่าเดี๋ยวรอสักครู่กดตกลงไปเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้ปึ๊บอ่าเรียบร้อย นี่เลยนะครับขอแสดงความยินดีกันด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกล่องบล็อกตัวนี้เลยนี่ไม่แน่หนึ่งกล่องเน้นๆเลยนะครับมา ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับพี่ก็จะพามารีวิวในในส่วนนะครับชุดใหม่เป็นชุดกระดาษใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้องๆหลายคนอยากเห็นชุดนี้เต็มๆแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับว่าเป็นชุดยังไงนะครับแล้วก็จะเข้ามาในส่วนกิจกรรมไหนแล้วก็จะมาอธิบายการรับของฟรีที่จะถึงวันที่สิบนี้นะครับหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับก็ทักเฟซนะครับทักเพจมาเยอะมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมรับของฟรีในส่วนวันสงกรานต์ช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับในส่วนชุดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายนะครับแบบละเอียดเลยในส่วนคลิปนี้นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ทาง จี เอ็ม เนี่ยได้อัปเดตมาแล้วนะครับผมรูปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเข้าใจง่ายทุกคนนะครับดูคลิปนี้เนี่ยเข้าใจง่ายแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับผมถ้าครบ หนึ่งหมื่น วิวพี่แจกอีกสามใบบัตร Garena ฟรีๆเลยนะครับผมถ้าครบ หนึ่งหมื่น วิวนะครับผมอ่าแจกทันทีเลยนะครับไม่ต้องห่วงพี่แจกทุกคลิปนะครับที่ผ่านมาก็คือครบ หนึ่งหมื่น วิวพี่ทิ้งเลขบัตร Garena ไว้ใต้คลิปเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ในส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับในส่วนอ่า เซิร์ฟไทยของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนกล่องสุ่มนั่นเองที่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นชุดมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปสุ่มกันนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยพี่จะมาอัปเดตชุดที่ยังไม่เข้ามานะครับแต่ว่าจะมารีวิวให้ดูว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับเป็นกระดาษเป็นกระดาษแบบไหนนะครับหลายคนสงสัยว่าเออมันเป็นแบบไหนกันแน่นะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมที่น้องๆยังสงสัยกันอยู่นะครับพี่จะมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยในส่วนคลิปนี้มาแล้วก็คลิปนี้มาแจกโค้ดกันด้วยนะครับในส่วนโค้ด เอ เค Dragon นั่นเองนะครับเอ้ยเอาเป็นว่าพี่แจกโค้ดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวโค้ดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยนะครับในส่วนโค้ดนะครับผมแต่ว่าถ้าครบเอาสัก สองหมื่น วิวแล้วกันนะครับ สองหมื่น วิวพี่แจกอีกสองโค้ดนะครับผมอ่าเป็นโค้ด เอ เค Dragon นะครับผมเนาะอ่านะครับมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับพี่ก็ เติมแล้วนะครับผมราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสมัครโปรเน็ตเฉยๆนะครับผมของ ดี แท็ก นะครับคือเนี่ยเห็นไหมโค้ดอยู่ในนี้เลยข้อความ ดี แท็ก นั่นเองนะครับใช้ซิม ดี แท็ก เท่านั้นนะครับก็คือเป็นโปรเน็ตยี่สิบบาทนะดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สามศูนย์นั่นเองนะครับเป็นโค้ดอ่าเดี๋ยวพี่พิมพ์แป๊บนึงนะอ่า เอ เอช นะครับผมเป็นโค้ดใส่ได้คนเดียวนะครับผมน้องอย่าเอาไปใส่นะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวพี่จะใส่โชว์นะครับว่ามันได้อะไรนะครับผมเนาะสำหรับอ่าโค้ด ดี แท็ก นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยนะครับผมสำหรับโค้ดนี้นะครับเนาะอ่า เจ คิว เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับผม แปดเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแปดนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู วี นะครับเป็นโค้ดนี้นะครับอันนี้ใส่ได้คนเดียวนะครับย้ำว่าตรงนี้เลยย้ำตรงนี้เลยคือใส่ได้คนเดียวใส่เฉพาะพี่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูนะสำหรับโค้ดนี้กดใช้งานรหัสไปเลยนะครับผมปึ๊บอ่าเดี๋ยวรอสักครู่กดตกลงไปเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้ปึ๊บอ่าเรียบร้อย นี่เลยนะครับขอแสดงความยินดีกันด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกล่องบล็อกตัวนี้เลยนี่ไม่แน่หนึ่งกล่องเน้นๆเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับในส่วนกล่องนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะอ่ามาดูมาดูมาดูนะครับผมในส่วนกล่องนี้อยู่ที่แต่งตัวนะครับแล้วก็ จะอยู่ในส่วนแต่งตัวแล้วก็กล่องนั่นเองนะครับหลายคนคงรู้จักกันดีนะครับปึ๊บอ่าเป็นกล่องสีขาวเป็นกล่องดีแท็กเลยเห็นไหมอ่านี่เลยชัดๆเลยนะครับผมก็จะมีในส่วน เอ เค Dragon สามสีเลยนะครับเห็นไหมนี่เออมีสามวันมีถาวรนะครับแล้วก็มีหนึ่งวันนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนผึกชิตตันแล้วก็เศษผึกชิตตันนะครับรอบคลิปเมื่อวานน่ะพี่ได้เป็นเศษชิตตันนะครับแต่วันนี้พี่จะมาเอาผึกชิตตันมา มาต้องจัดแล้วพี่ว่าต้องจัดแล้วมา พี่ให้น้องๆทายครับใครทายถูกเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรสุ่มแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมใครว่าพี่ได้ผึกชิตตันใครว่าพี่ได้เศษผึกชิตตันนะครับเม้นพร้อม ยู ดี มาเลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่เปิดกันเลยดีกว่านะครับผมเปิดกันเลยปึ๊บได้เลยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับนี่ได้เศษผึกคิตตันมาแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่นะสำหรับราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะครับโอเคนะครับก็ก่อนจะไปดูในส่วนรายละเอียดการรับของฟรีเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยต้องมารับโทเค็นกันก่อนนะครับผมนี่อย่าลืมนะครับก็มี login แล้วก็ลงเอ็นสามสิบนาทีนะครับหกสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราต้องสะสมให้ครบเก้าสิบสองโทเค็นมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับเก้าสิบสองโทเค็นจะได้รับทุกอย่างเลยสำหรับของฟรีในช่องนี้นะครับเห็นไหมนี่ อ่าตรงนี้นะครับเฮ้ยตรงไหนวะ <laughs> ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมรวมๆเนี่ยเก้าสิบสองโทเค็นนะครับนี่บวกกันเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเก้าสิบสองโทเค็นได้รับทุกอย่างเลยนะครับสำหรับชุดเนี่ยก็คือยี่สิบห้าโทเค็นเท่านั้นนะครับผมเนาะโอเคน้องๆดูแบบนี้ยังไม่เข้าใจนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูแบบนี้กันดีกว่านะครับอ่าเป็นรูปแบบนี้เลย จี เอ็ม ได้อัปเดตมาแล้วนะครับผมอ่าเป็นกิจกรรมแจกหนักกว่าทั้งช้างทั้งเจ็ดนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเจ็ดเมษเอ้ยถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนั่นเองนะครับผมก็คืออ่าการเก็บโทเค็นเนี่ยก็มีตามรูปนี้เลยนะเห็นไหม login เจ็ดวันวันละห้าโทเค็นเอ้ย วันละโทเค็นนั่นเองนะครับหรือว่าห้าวะนะครับผมแล้วก็รับสูงสุดยี่สิบโทเค็นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนวันที่สิบเนี่ยเที่ยงคืนย้ำว่าเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป login เข้ามารับตัวละครฟรีเลยนะครับผมเลือกได้ทุกตัวได้คนละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับแต่พี่แนะนำให้เป็นเอาตัวนี้ดีกว่านะครับตัวลิงตัวนี้วูคองตัวนี้นะครับผมก็คือ เขาจะ up skill ขึ้นนะครับหรือเพิ่ม damage หรืออะไรต่างๆนี่แหละขึ้นให้เก่งกว่าเดิมนั่นเองนะพี่แนะนำตัวนี้เลยนะแล้วก็อีกตัวอื่นหลายมากมายเลยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหลังนะครับแล้วก็ ในส่วนการแลกโทเค็นวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดเห็นไหมดูดีๆนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่วันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนแลกชุดแลกอะไรได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเออนั่นแหละนะครับเข้าใจกันง่ายๆดูดีๆนะครับผมสำหรับวันที่หลายคนยังงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมแลกไม่ได้นะครับทำไมเออทำไมแลกชุดไม่ได้โทเค็นก็พอแล้วนะครับก็ยังไม่ถึงวันรับนั่นเองนะครับต้องถึงวันที่สิบก่อนนะถึงจะรับได้นั่นเองนะครับผมเนาะอ่าดูเส้นนี้ก็ได้นะเห็นไหมเส้นเหลืองๆส้มๆเนี่ยเห็นไหมก็วิ่งมาตรงนี้นี่ก็คือรับตัวละครวันที่สิบนะครับแล้วก็เส้นเขียวเนี่ยวันที่สิบเหมือนกันก็คือรับเป็นชุดรับเป็นแว่นตารับเป็นเสื้อต่างๆนะครับนะอ่าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนั่นเองประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงที่พลาดไม่ได้เรื่องวันที่สิบสองนะครับผมไอ้วันที่วันที่สิบสองที่สิบเจ็ดวะวันที่สิบเจ็ดนะครับผมนี่เอ้ย เก็บโทเค็นอ่ะเริ่มวันที่สิบสองนะครับผมแต่ว่าในส่วนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีให้รับนะครับก็คือหมายความว่านำมาแลกของรางวัลได้เลยคือวันที่สิบเจ็ดนะครับแต่เริ่มรับเริ่มเก็บโทเค็นเนี่ยวันที่สิบสองนั่นเองนะครับสิบสองเมษายนนะครับสำหรับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยเป็น skin ปืนถาวรนั่นเองนะครับมีหลาย skin เลยนะครับมีในส่วนผึกชิดตั้นฟรีๆด้วยนะครับผมเป็นการเก็บโทเค็นสงกรานต์นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นในส่วนตามเพื่อนกลับมานะครับเพื่อนกันวันไหลนั่นเองกลับมาได้ไหมให้ของฟรีนะครับก็จะเป็นเฮ้ยว่าแล้ว พี่ว่าแล้วต้องเป็น สามหมื่น เห็นไหมเออพี่บอกที่พี่พี่บอกจำได้ไหมก็คือมี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สามหมื่น เพชรอ่ะเห็นไหมรอบนี้ สามหมื่น เพชรครับผมโอ้โหโคตรสุดนะครับผมตามเพื่อนกลับมาลุ้นรับเพชร สามหมื่น เพชรนะครับผมนี่เออนี่เห็นไหมเออเนี่ย รหัสที่เชิญเนี่ยรหัสไก่เนี่ยก็จะได้สามกล่องนะครับแล้วก็ตั๋วสาม ห้าใบนะครับส่วน เราเนี่ยนะครับก็ได้รับเป็นโอ้โหเก้ากล่องเลยนะครับรวมๆเก้ากล่องแล้วก็ตั๋วอีกยี่สิบใบเลยนะครับโอ้โหสุดจัด สุดจัดจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มาทีนี้เราอธิบายในส่วนของฟรีมาแล้วเข้าใจหมดแล้วทีนี้พี่จะพามาดูในส่วน ชุดกันบ้างนะครับผมอันนี้เป็นแบนเนอร์นะครับไม่แน่อาจจะ เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นการอัปเดตล่าสุดที่ จี เอ็ม บอกนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรูปในส่วนสงกรานต์หรือเปล่านะครับในส่วนเซิร์ฟไทยเนาะพี่ก็ไปดูในส่วน ในส่วน Play Store มานะครับผมเนาะ Play Store มาก็จะเป็นในส่วนรูปสงกรานต์นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนรูปเซิร์ฟนอกนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูอีกทีนึงหรือว่ารูปนี้จะเป็นในส่วนอัปเดตใหญ่ก็ได้นะครับที่ Free Fire Advanced Update นั่นเองนะครับผมเนาะมาเรามาดูชุดกันดีกว่านะครับมีสี่ชุดด้วยกันตามรูปนี้เลยนะครับนี่ดูชัดๆกันเลยนะครับชุดแรกนะครับเรียกว่านะครับผมอ่า กระดาษเสือนั่นเองนะเพราะว่าเป็นเสือนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนที่สองก็คือชุดนะครับกระดาษจระเข้นะครับผมในส่วนชุดที่สามก็คือกระดาษม้าลายนะครับผมในส่วนชุดสุดท้ายเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือกระดาษหมีนั่นเองนะครับอ่าหรือหมีก็ได้เรียกกลับกันก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าสัญลักษณ์หลักๆก็คือจะมีเสือมีจระเข้มีอ่าม้าลายมีหมีนั่นเองนะครับโคตรเท่ดูดินะครับผมก็จะมาในรูปแบบตู้สุ่มนะครับตู้สุ่ม อีโว นั่นเองนะครับอย่างเท่ดูดินะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ชอบแบบสายแบบ อนิเมะการ์ตูนเนี่ยโอ้โหถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับพี่บอกเลยนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับชุดที่มาใหม่นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับผมชุดคร่าวๆก็จะมานี้แล้วก็ในส่วนตัวละครเนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหม ล็อกอินวันที่สิบรับฟรีๆไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนชุดนี้ก็รอรับวันที่สิบเหมือนกันนะครับวันที่สิบเวลาเที่ยงคืนเนี่ย รับกันยับยับเลยพี่บอกเลยว่ารับกันยับยับนะครับผมยับหนักๆแน่นอนนะครับสำหรับสายฟรีเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะอ่ะใครที่อยากได้โค้ดอยากได้บัตร Garena ก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเพื่อสะสะสมวิวนะครับ หนึ่งหมื่น วิวแจกบัตร Garena นะครับ สองหมื่น วิวแจกโค้ด เอ เค Dragon นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็พี่มีเว็บมาแนะนำนะครับเว็บหนึ่งนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับเอ้ยไม่ใช่ฟรีนะครับออกง่ายๆนะครับผมเป็นเว็บนี้เลยนะครับเติมฟรี ดอท คอม นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับของรางวัลใหญ่ก็มี สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรเก็บเป็นเครดิตนั่นเองนะครับแล้วก็เอาเครดิตมาแลกเป็นอ่า True Wallet นั่นเองนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับมาสอนแบบมีประโยชน์กันนะครับผมอ้ออย่าลืมนะสำหรับการรับของฟรีใครที่ไม่เข้าใจนะครับงงส่วนไหนนะครับคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นดีกว่านะครับว่าจะรีวิวอะไรมาสอนรับอะไรนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะไว้เจอกันเย็นนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ กราบคำว่าสวัสดีครับ